สำหรับท่านเจ้าของรถมอไซค์ครับ หรือต้องการอยากจะมีรถมอไซค์อยากจะเปลี่ยนไปเป็นเงินนะครับ วันนี้ ในส่วนของเถ้าแก่ เอ็ม เอ ไอ ครับทำสินเชื่อดีๆ ตัวหนึ่งนะครับของ KTC มารีวิว แล้วก็นำมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะครับในการที่ท่านจะสามารถนะนำเงินมาใช้หมุนทำกิจการนะครับ หรือใช้เรื่องของเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับรายละเอียดของตัวสินเชื่อตัวนี้ครับ สินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์สายซิ่งนะฮะอนุมัติไวครับ รับเงินภายใน สอง ชั่วโมงนะนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ถ้าท่านสนใจเนี่ยนะฮะท่านก็สามารถในการที่จะกรอกนะครับ กรอกข้อมูลเพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาติดต่อกลับไปนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะให้กรอกอะไรบ้างนะครับ เวลาเข้าไปก็จะได้เห็นหน้าประมาณนี้นะครับ ก็ตัว KTC พี่เบิ้มนะครับ สินเชื่อของ จักรยานยนต์นะครับ กรอกที่นี่ครับ นี่กรอกแค่ชื่อนะฮะ กรอกชื่อนะครับ กรอกชื่อ กรอกนามสกุล กรอกเบอร์โทรนะฮะ กรอกอีเมล จังหวัดที่ท่านอยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวรายได้นะครับ กรอกเพียงแค่นี้ครับ ที่เหลือเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ตามชื่อ แล้วก็เบอร์โทรที่ท่านให้ไว้ เพราะฉะนั้นเช็คเบอร์โทรนิดนึงนะครับ ว่าเป็นเบอร์โทรที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบนะนะครับ เรื่องของตัวรายได้นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นเกณฑ์เบื้องต้นในการพิจารณานะครับ ส่วนจังหวัดมันอาจจะมีบางจังหวัดที่มันไม่ได้ครอบคลุมเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อกลับไปนะครับ กรอกไว้แค่นี้ครับ ที่เหลือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ ในส่วนของตัว สินเชื่อตัวนี้นะครับ เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับ เงื่อนไขตัวสินเชื่อของทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ พร้อมบัตรกดเงิน KTC พี่เบิ้มนะครับ ตัวช่วยในการที่จะหมุนเงินทันใจ แถมยังมีรถ ไว้ ใช้ไว้ขี่ได้เหมือนเดิมนะครับ ได้เงินก้อนใหญ่ครับ ได้แน่นะครับ พี่เบิ้มจัดให้นะฮะ มีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ติดไฟแนนซ์นะ อันนี้สำคัญนะครับ ไม่ติดไฟแนนซ์นะครับ นำเล่มเขียวมาแลกนะครับ ก็รับวงเงินก้อนใหญ่ไปใช้ได้ทันใจนะครับ อนุมัติถึงที่นะครับ สมัครได้ทุกอาชีพนะครับ อนุมัติไวครับ ภายใน สอง ชั่วโมง รถก็ยังมีขับนะครับ รถยังมีขับนี่ไฮไลท์เลยนะครับ ถ้าข้อมูลครบถ้วนนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็กลับไปแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสอนุมัติไวนะครับ ภายใน สอง ชั่วโมง ดอกเบี้ยก็ตามนี้นะครับ ตามที่แจ้งนะฮะ ผ่อนได้นานสูงสุดนะครับ ถึง หกสิบ เดือนนะครับ ก็ ห้า ปีนะฮะ สำหรับคุณสมบัติครับ ในการที่จะขอ ยื่นสินเชื่อตัวนี้นะฮะ ก็เป็นไทย เป็นคนไทยนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะฮะ รายได้ขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ มีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่เป็น ท่านอาจจะ มีรถนะครับไปทำเรื่องของ Food Delivery ต่างๆนะครับหรือทำเรื่องของตัวรับส่งหรือกิจการอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ มีโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับที่สามารถติดต่อได้สะดวกนะครับมีชื่อเป็นเจ้าของเล่มนะชื่อเจ้าของเล่มของทะเบียนรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ติดไฟแนนซ์นะครับ เอกสารที่ท่านต้องเตรียมนะครับก็คือเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงนะพร้อมสำเนานะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็เอกสารแสดงเรื่องของตัวรายได้มีอะไรบ้างนะครับก็ในส่วนของที่เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะฮะ สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับฉบับจริงด้วยนะครับหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะครับแล้วก็ตัวเอกสารแสดงเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับกรณีที่เราทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ดูตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับกรณีที่เราเป็นเป็นลักษณะของที่เป็น Food Delivery เนาะนะครับที่เป็น ขับรถเนี่ยนะฮะตรงนั้นก็มันไม่ได้มีลักษณะของที่เป็นเงินเดือนถูกไหมฮะมันก็ต้องมีเอกสารที่ประกอบอาชีพว่าท่านทำอะไรนะครับในส่วนของสำเนา รายการเดินบัญชีธนาคารนะครับของสถาบันการเงินย้อนหลังนะครับหกเดือนนะครับนี้ไปขอ statement มาจากธนาคารนะครับ สำเนาหน้า Book Bank นะครับก็เป็นของกรุงไทยนะครับในการจะรับเงินเวลาอนุมัติแล้วเนี่ยก็เขาจะโอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ หลักฐานการต่อภาษีรถอันนี้สำคัญนะครับต้องต่อภาษีรถให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทะเบียนรถเล่มจริงแล้วก็มีชื่อผู้กู้เป็นเจ้าของนะครับไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับกรณีที่เป็นเป็นเป็นตัวดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับถ้าเป็นรายปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็เป็นการผ่อนแบบลดต้นลดดอกนะฮะ ละนะครับสำหรับสายแว้นนะครับสายที่มีรถอยู่แล้วนะฮะถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับเพื่อจะ สมัครเบื้องต้นนะครับและเจ้าหน้าที่กลับไปตามลิงก์ใต้คลิปนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ขอให้ ยื่น เจตจำนงไปนะครับและขอขอให้ได้สินเชื่อกันทุกคนครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณ ครับ